สวัสดีครับพี่น้องครับ
แต่ว่า คันว่าทางนั้นได้แล้วทางนั้นได้แล้วคันทางนี้มันบ่ติดเขาก็ต้องตัด
เกิดมาหาผม
ทั้งคนนี่ผมหวังเหลือเนี่ยอยู่เลย
เหลือก็ใช่เหลืออยู่ดิ
ปกติเด้ออย่าเฝ้าตัดโต ถามเบิ่ง
เขา ให้เขายางน้ำตัวรู้ เนี่ยเขายางน้ำตัว แต่แม่มันแล่นต่ำต้นพูดน่ะ เขาไม่ได้ต่ำมันดอกเขาบอกที่ โอ้ยอย่าไปถึงเว้ย โอ้โห มันไหลยืนหัวยืนอยู่ข้างหลัง ถามปูเบิ่งเออถามถามมันเบิ่งว่าเพราะว่าถ้ารถลำโพงเขาขั้นนั้นเขาได้แล้วขั้นนี้เบิ่งว่ามันจะติดหน่อยติดหลาย
จะทำนั้นรถน้ำพ่วงเขามาเปิดก่อนตั้งนี่หลัง แต่ขางตั้งนี่หลัง
นั่นมันข้างงามอยู่นะ
แม่น
นี่ละตัวมันติค่า
แม่นข้างงาม
ตัวนี้แต่ว่าข้างข้างกลางมันมันกวางอยู่
โอ้
สิทธิ์ออกได้เพียสิทธิ์หมองมือมัน
โอ้ติดบ่ได้ได้นี่นี่
เฮ้ยสิทธิ์หมองมือมันอยู่เนี่ย
เจ้าที่เจ้าที่เขาอยู่อยู่นี่เห็นบ่นี่
โอ้ก็บอกเพิ่นตัวเนาะ ยับลงมามาอยู่พี่เด้อ
เขาย่างดีตัวนี้
ออกมาก็งกตัว
ใครว่ามันนี่บ่มีเลย หมอวันนี้ไปใส่เลย
นะ
อย่าทำอะไรนะมันว่าน่ะ
ตั้งเลย จัดไปเลย
ตั้งเรือมองมองมอง
คันว่าทางนั้นเขาได้แล้วตั้งเลยว่าตัวตั้งรถ เพิ่นทราบเวลาเจ้าของบาดนี บาดนีรถเขาบ่ได้ เขาจะบ่บอกว่าที่หนึ่งตัดเลย
มันจะไปบอกคนเอา
พ่อเอ่อลูกลูกผู้กัน มันจำเป็นเหรอเด้อบ้านน่ะ
แมน
มันง่ายบ่ได้เหรอเด้อว่าซั่น
ลำโพงกับคนออกจากรถไปได้เนาะ
ลำโพงก็ ลำโพงก็ไปตั้งไปได้ข้างหนึงข้างนี้ตั้งบ่ได้ตัดรถผู้ ตัดรถ ตัดรถก็ใส่รถตัว นิดเดียว มันติดที่แล้วล่ะ อ๋อมันเรื่องมัน
เป็นยังไง
เพราะมันหยังล่ะสีมันจะไปได้เยอะ
คัน
ตัดเอา
คันเหยียบมาทางไหนก็สิแคบโพดเนาะ อยู่มาให้รถมันอยู่เพีย
โอ้ แคบเนี่ย เขามัน สาวน้อยก็ตั้งแค่นี้ ตั้งมันลองลองน้ำที่เขาเจ้าถม
ไม่ได้ตั้งไงหกห้องซะด้วยพอ
นะ โอ้ยตั้งหัวของมวนพวนแหละปานมาลำตอนสิ่ง โอ้ยไปขอนแก่นมือนั้นไปเบิ่งไอ้บัตรยก บัดนี้พ่อมันเอา ไอ้ ข้านใส่อย่างบ่ใส่ไฟเลย เออใส่
นั่นนี่อัน
ใส่ดึงไงมันใส่ทัดไหม
สลิงนี่ ใส่เพิ่นเฮ็ดสลิงมันเลย เป็นสลิง
สลิงบ่แขนในมือ
แต่
เออ วิ่งสลิงแขนเนี่ย เอาลงสาว เขาบอกว่าได้ออกงานสิบ่อยบ่ น้ำมีหก น้ำมีหก
ต้องเหยียบมาพี่อีกจ้ะเวที
เออ เออคนโอ้คนขึ้นหลายอยู่เว้ยก็งานใหม่เนาะ
ไหนอยู่ขอนแก่นกัน
แต่แม่นตัว ทำไมวงสุไปให้สิหลายกว่านี้เด้อเว้ย งานใหม่มันบ่หลายสิได้เสียเนาะคนเนาะ
ตัดรถ
เดี๋ยวก็ตัดบ่ได้หรอก กากกับพ่อเอายอนี่แม่โอ้ยไฟกัน ไม่ได้จอ จอ
กำลังตั้งเวทีครับพี่น้อง ออกมาเบิ่งกันว่าสิได้ตัดบ่ครับต้นไม้ รถลำโพงสิเข้าได้บ่ ลุ้นกันในช่วงบ่ายครับผม อย่ามาข้างหน้าไม่ก็สิแคบ ผู้กำลังเล็งเวทีครับ พากันนั่งคือแท้ อารมณ์ดีด้วย
ดีเลยเนาะปล่อยน้ำสองมือ ไปตามสองมือ
โอ้นี่หรอกวะ มื้อนี้นะครับพี่น้องครับหลายคนที่ยังบ่รู้ว่าเราทำการแสดงอยู่ไสนะครับเราทำการแสดงอยู่ที่วัดขามเรียงนะครับ อำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่ติดมมสเลยครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ฝากพี่น้องมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆครับตอนนี้ ก็กำลัง ตั้งเวทีครับพี่น้อง กำลังเคลียร์เวทีอยู่ว่าสิได้ตัดต้นไม้บ่นะครับเพราะว่า ย้านรถลำโพงเข้าบ่ได้ครับ กำลังเล็งเวทีอยู่ ติดตั้งเวทีแล้วครับพี่น้องตอนนี้ เอาของเอาอุปกรณ์ลงหมดแล้ว ฝากพี่น้องมาให้กำลังใจกันหลายๆครับ แลงนี้นะครับพี่น้อง บัตร หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เริ่มตั้งแต่สามทุ่มจนฮอดตลอดสอดแจ้งนะครับ ประมาณสองทุ่มสามทุ่มนะครับ นี่เป็นข้างวัด สถานที่ก็ได้ประมาณนี้ครับ กลาง มาลุ้นกันครับว่าแลงนี้จะได้จักเปอร์เซ็นต์นะครับ สถานที่แคบจักหน่อยนะครับ ต้องแคบจักหน่อย จะได้ตัดต้นไม้ต้นนี้แหละครับออกเมืองสูงนะครับ รอมึงก่อนว่ารถลำโพงสิเข้าได้บ่ เข้าบ่ได้ก็จำเป็นต้องตัดนะครับ ยามมื้อคืนคือสิหนาวดีเนาะ คือเย็นจ้อยจ้อยเนาะ ยามมื้อคืนนี่น่ะ <laughs>
นอนอยู่โล่งก็ถอดเสื้อนอนคือเก่า
กำลังเอาเหล็กลงครับนี่พี่น้อง เอาเหล็กลงเอาถอยมาแป้นขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตอีกเทื่อนึงนะครับว่าเวทีไปถึงไหนแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากพี่น้องครับติดตามช่องลุงปิยะนะครับลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับ การทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานของผู้อยู่เบื้องหลังหรือว่าหน้าเวทีเป็นบางส่วนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับแรงนี้ก็อย่าลืมครับให้กำลังใจกันหลายๆครับอยู่ที่วัดขามเรียงนะครับอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอกราบสวัสดีครับ